ครับผมครับเทคนิคมอเตอร์นะวันนี้อยู่กับงานสร้างหม้อน้ำตามแบบนะครับ ตัวนี้เป็นของเดิมเนี่ย เป็นหม้อน้ำทองแดงนะครับ ซึ่งดูสภาพ ทุกท่านก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่า มันไม่ไหวแล้วหม้อน้ำมันค่อนข้างที่จะเก่าแล้วก็ตันมากด้วยครับดูสภาพฝานะก็คือ มีอาการเหมือนเขาจะพยายามลองซ่อมอะไรมาหน่อยนึงซึ่งมันไม่ผ่านแล้วก็คือรังผึ้งก็ผุนะครับตันด้วยผุด้วยใช้งานไม่ได้นะ เราสร้างเสร็จแล้วของใหม่เดี๋ยวพาไปดูว่าเป็นไง ครับผมอันนี้ก็สร้างเสร็จแล้วนะครับเป็น งานอลูมิเนียมทั้งใบนะครับ ฝาหนาๆเลยครับตัวนี้แข็งแรงทนทานมากรังผึ้งก็เป็นอลูมิเนียมดูขนาดรังผึ้งนะครับ ขนาดนี้ โคตรใหญ่อะ บอกเลยเพราะว่า เรามีของพร้อมประกอบให้ลูกค้าอยู่แล้วตัวนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยใส่ปีกเก่านะครับ ตัวนี้ปีกเป็นเหล็กนะครับเราก็ทำหูยึดทำน็อตยึดเนี่ย3ตัวเลยเพื่อความแข็งแรงนะครับเพื่อให้หม้อน้ำเนี่ยเกาะอยู่กับปีกปีกเกาะอยู่กับหม้อน้ำได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมรังผึ้งสวยๆงามๆฝานี่แข็งๆทนทานข้างในสานด้วยสานฝา โอเคตัวนี้ก็ เสร็จที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวมี งานใหม่อันไหนมาเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีก แล้วผมก็เหนื่อยมากแล้วตอนนี้ขอบคุณครับ
Cheguei quebrando tudo, não ligo pra nada, você já conhece. Todos.